ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม Momay with You นะคะ วันนี้อยู่กับ with You นะคะ แล้วก็มาออกนอกสถานที่กันเราอยู่ที่อิลฟูโมนั่นเองนะคะ ซึ่งก็อนุเคราะห์สถานที่ให้เราได้มาพูดเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารกันค่ะ เอิบคือหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันงงเหมือนกัน เคยลงนั่งแล้วงงปะว่าแบบ ยังไงต่อแกที่บ้านมีแค่ช้อนกับส้อม วันนี้เราจะต้องมา fine dining กัน ผู้ชายพามา หรือใครพามาเดทเอาแล้วยังไงต่อไปยังไงต่อเขินทำไม่ถูกวันนี้ Momay with You จะมาช่วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องของคอร์สอาหาร หรือว่า silverware อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารต่างๆเนี่ยค่ะ เอาเรื่องมารยาทเบื้องต้นง่าย ๆ ก่อนนะคะ อย่างแรกเวลาเรามาร้านอาหารเราต้องมีอะไรคะ แน่นอนคุณคงไม่ได้มากะจะให้เขาเลี้ยงใช่ไหมคะ คุณมีกระเป๋าค่ะ ใช่ไหมคะ อย่างแรกค่ะ ห้ามทำอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะกอไก่หกขอไข่คือมันจะวุ่นวายในการที่เขาจะบริการเรานะคะ ยิ่งถ้าเกิดนั่งกันติดติดกันเยอะแยะมากมายเนี่ย ส่วนใหญ่บริกรเนี่ยเขาจะต้องขยับอยู่ข้างหลังเราบริเวณนี้เพื่อเสิร์ฟอาหารค่ะ คุณไม่ควรที่จะแขวนกระเป๋านะคะ เอาไว้ด้านหลัง ถ้าเกิดมันเป็นใบใหญ่จริงๆนะคะ หลายๆ ร้านจะมีที่แขวนกระเป๋ามาให้ หรือวางไว้ใต้เก้าอี้ของตัวเองค่ะ ต่อให้คุณอ่ะอีกอย่างหนึ่งมาแบบฉันไม่ได้ถือกระเป๋าใบใหญ่นะ ฉันถือแบบกุ๊กกิ๊กคลาสจูดิตเลเบอร์เกตสไตล์อย่างเงี้ยอยากจะอวดผู้คน อย่าเอาวางบนโต๊ะนะคะ เพราะว่ามันขวางทางคนอื่นเขา ถึงจะอยากอวดกระเป๋าขนาดไหนก็ตาม ขอให้เอาแอบเอาไว้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าของกระจุกกระจิกอะไรต่างๆพวงกุญจงพวงกุญแจมุ้งมิ้งอะไร ไม่ต้องเอาขึ้นมาวางนะคะ เพราะว่ากินที่ไม่มีความเรียบร้อยบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาแอบไว้ ถ้าเกิดใครบอกว่าเป็นกระเป๋าเล็ก ๆ เก้าอี้อาจจะมีข้างหลังที่มันถ้าวางไปแล้วเนี่ยมันจะหล่นได้ก็ง่าย ๆเลยนะคะ ให้เอาวางไว้บนตักของตัวเอง แล้วก็สิ่งถัดมาที่เราจะต้องมาคุยกันก็คือผ้าผ้าเช็ดปากนะคะ ซึ่งถ้าเราวางกระเป๋าไว้แล้วเนี่ยวิธีการง่าย ๆ ก็คือให้เอาผ้าเช็ดปากเนี่ยวางทับ แต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ หลายคนเนี่ยจะแกะบนนี้เลยนะคะ ไม่เอานะคะ ให้หยิบออกมาจริง ๆ แล้วถ้าเกิดเขาพับมาเนี่ยนะคะ ก็คือให้หยิบออกจากโต๊ะก่อน แล้วก็เอามาคลี่บนตักตัวเองนะคะ ที่สำคัญมักจะแนะนำให้พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วค่อยวางบนตักตัวเองแบบนี้นะคะ ไม่ใช่การวางเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่สากลเขาทำกันนะคะ ระหว่างรออาหารนะคะ อย่างที่บอกค่ะ หลาย ๆ คนมักจะฆ่าเวลาจริง ๆ แล้วเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่เป็นกัน เพราะว่ามันขาดสิ่งนี้ค่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายคนมาเลยค่ะ สนทนากันไหมที่นั่งอยู่อะคุยกันเนาะบางที่นะคะเขาจะข้อแรกเลยนะคะ จริง ๆ แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำเองโดยไม่ต้องรอให้เขาบอกก็คือปิดเสียงโทรศัพท์มือถือของตัวเองค่ะ ไม่ให้มันดังร้องเป็นริงโทนณขณะนั้นนะคะ ว่าแบบโอ๊ยริงโทนฉันเก๋มากฉันอยากจะโชว์ไม่เอานะคะ ปิดเสียงโทรศัพท์ แล้วก็ไม่แนะนำให้คุยโทรศัพท์ที่โต๊ะนะคะ ถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องรับโทรศัพท์จริงๆเนี่ยขอให้เอ่อขออนุญาตออกจากโต๊ะไปไปคุยตรงอื่นนะคะ แล้วก็ไม่เซลฟี่นะลูกเนาะไม่เอาพี่ขอจริงๆ ถึงแม้ว่าแสงจะสวยอิลฟูโมก็คือแสงสวยพี่พูดเลย แต่ไม่ให้แบบ ซูแลนเดอร์อยู่ตรงนี้ไม่เอานะนั่งมาแบบแสงสวยจังเลยอะถ่ายรูปกันแกคือถ่ายรูปไม่ผิดแต่ไม่ใช่ตลอดเวลานะ อันนี้ก็ไม่ให้ทำนะคะ อีกอย่างก็คือ
อืมรออาหารนะ <laughs> เมื่อไหร่อาหารจะมา
การเอาข้อศอกขึ้นมาทับบนโต๊ะนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ไม่แนะนำให้ทำนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็คือการนั่งค่ะ หลายๆคนบอกว่าอ่ะอย่างโต๊ะที่อิลฟูโมเนี่ยก็มีผ้าใช่ไหมคะ ปิดเรียบร้อยสวยงาม ก็จะไม่เห็นขา หลายคนเพลินค่ะ ถอดรองเท้าเลยนะคะ ไม่เอานะคะ ไม่ทำนะคะ นอกเหนือจากนั้นการนั่งขัดสมาธิการนั่งพับเพียบแบบสบาย ถึงจะมากับแฟนหรือจะมากับเพื่อน หรือมากับใครก็ตาม เขาก็ไม่ทำกันอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็กรุณานั่งอย่างปกติของท่านนั่นแหละค่ะนะคะ แต่อย่าสบายเกินไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มักจะแนะนำกันเพราะใครเลยจะรู้เคยเห็นนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่เคยเห็นนะจ๊ะ ที่แบบผ้าคลุมปลายเท้าลงไปแล้วแบบ <laughs> ขัดสมาธิสบายเหมือนอยู่บ้าน ไม่เอาไม่เล่น เพราะว่ามองไกลๆเห็นนะ คุณอาจจะบอกว่าคนตรงข้ามไม่เห็น แต่ถ้าโต๊ะข้างๆ มองไกลๆแล้วผ้าปิดไม่ถึงพื้นฉันเห็นนะจ๊ะว่าถอดรองเท้าอย่างนี้ไม่เอานะคะ เวลาลงนั่งแล้วนะคะ อย่างแรกที่เขาจะบริการเราก่อนเนี่ยก็คือน้ำดื่มนั่นเองค่ะ มันจะมี สอง ข้อให้เลือกตายแล้วน้ำดื่มยังมีให้เลือกหญิงไทยงงต่อไป เขาจะถามเลยค่ะว่าจะดื่ม still หรือว่า sparkling นะคะ ก็คือเอ่อน้ำที่เป็นน้ำดื่มธรรมดาแบบไม่มีแก๊สเนี่ยที่เราดื่มกันปกติ หรือว่า sparkling ก็จะเป็นน้ำที่มีแก๊สอยู่มันจะคล้ายๆ ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนโซดา แต่แบบไม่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 ได้ซ่าแบบเป็นโซดาขนาดนั้น แล้วนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดคุณสั่งเป็น sparkling นะคะเขาก็จะถามด้วยค่ะว่าใส่เลมอนไหมเขาจะเหมือนแบบหั่นฝานบางๆ มาให้เพื่อใส่ลงไปใน sparkling water นะคะเพื่อให้มันสดชื่นขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยว่าจะใส่หรือไม่ใส่นะคะ อันนี้ไม่ว่ากันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยหลายๆ คนมักจะกังวลเรื่องของการสั่งอาหารค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าคุณผู้ชมโมเมพาเพลินนะคะ มีคำถามแล้วก็อยากจะรู้มากเลยว่าเฮ้ยปกติเวลาเราไปทานข้าวที่นู่นนั่นนี่เนี่ยมันจะมีรูปไงมันจะให้เห็นว่าแบบนี่คืออะไร กอไก่บางทีมาเป็นภาษาอังกฤษก็ยากแล้ว บางทีมาเป็นอิตาเลียนมาเป็นฝรั่งเศสพี่ก็เป็นค่ะน้อง เพราะพี่ก็ไม่ได้รู้ทุกภาษา โอเคไหมคะ โอเค เวลาเราเจอเมนูนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเอาจริง fine dining เนี่ย มันก็จะเป็นอาหารในลักษณะที่มาเป็นคอร์สค่ะ ก็คือถ้าแบ่งแบบง่ายๆ ก็จะเป็น สาม คอร์ส นั่นก็คือเอ่ออาหารเรียกน้ำย่อย อาหารหลักแล้วก็ของหวานนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปที่อื่นมากกว่านั้นไปอีก ก็อาจจะมีถึง ห้า คอร์สก็ได้นะคะ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราจะขึ้นเรียงให้เลยว่าภาษาอังกฤษ ภาษาอิตาเลียน ภาษาฝรั่งเศส สาม คอร์ส เรียกว่าอะไร นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ ถ้าสงสัยคิดไม่ออกวิธีการง่ายๆนะคะ พี่บริกรเนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยเราอยู่แล้วนะคะ เขาจะต้องตอบคำถามได้อยู่แล้วว่าในเมนูเนี่ยวันนี้มีอาหารพิเศษอะไรบ้าง หรือว่าแต่ละคอร์สเนี่ยที่เราเห็นคำยากๆเรียกว่าอะไรเงี้ยเราสอบถามเขาเลยค่ะว่านี่มันคือเนื้ออะไรคะ มีส่วนประกอบของอะไรบ้าง จะได้รู้ด้วยไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาสั่งมาแล้วแพ้ ทานไม่ได้ ทานไม่เป็น แล้วก็นั่งเครียดกันไปแบบนี้นะคะ ก็สอบถามเลยว่าเอออันนี้มันกี่คอร์สคะแล้วอันนี้คืออะไรคะถามเขาน่ารักน่ารักเขายินดีตอบอยู่แล้วค่ะ ถ้าเขาไม่ยินดีตอบ คุณก็รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรถูกต้องไหมคะ เขาควรจะต้องตอบเราได้นะคะ ก็ถามดีๆอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ สามารถที่จะทำได้ ส่วนตัวแล้วจะสั่งเริ่มจากอาหารเรียกน้ำย่อยก่อน แล้วก็อาหารหลักค่ะ บางที่เนี่ยเขาก็อาจจะสั่งออของหวานเอาไว้เลยล่วงหน้านะคะ เพราะบางทีของหวานบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการทำก็อาจจะต้องสั่งเป็นคอร์สไปเลย แต่ถ้าบางที่บอกว่าเอ้ยดูของหวานแล้วดูดูโอเคไม่ไม่ได้ใช้เวลานานมากอย่างเงี้ยคุณก็ค่อยมาตัดสินใจเรื่องของหวานทีหลังก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆ ทีนี้เวลาเราเจอเมนูนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย อันนี้เราจะเจอ antipasti <laughs> นี่ก็คืออาหารเรียกน้ำย่อยนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยทางเอลโฟโมเขาแยกไว้ให้นะคะ ว่าเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยแบบที่มี สอง อย่างมีสลัดแยกกันมาข้างล่างบางทีมันอาจจะมีการรวมกันก็ได้นะ คือสลัดมันก็อาจจะอยู่รวมในอาหารเรียกน้ำย่อยก็ได้ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็อย่างที่บอกถามเขาว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นก็ถัดมาก็จะเป็นพาสต้านะคะ เราก็จะเห็นพาสต้าริซอตโต้อะไรที่เป็นงานคาร์โบไฮเดรตที่เราชอบนะคะ ก็จะอยู่ระแวกนี้ ถัดมาอีกอย่างหนึ่งซีฟู้ดค่ะ อันนี้แล้วแต่นะคะ บางที่ก็จะรวมซีฟู้ดกับเนื้อหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยไว้ด้วยกันในช่องของ main หรือว่าอาหารจานหลักก็มีนะคะ แต่อันนี้เขาแยกมาให้เราเป็นพิเศษ แล้วก็มีเนื้อต่างหาก จากนั้นอีกอันนึงที่หลายคนจะตกใจก็คือชีสค่ะ ส่วนใหญ่แล้วร้านอิตาเลียนหรือว่า French cuisine เนี่ยก็จะมีการแยกในส่วนของชีสมาให้ ซึ่งชีสเนี่ยเป็นคอร์สที่แบบเพิ่มเข้ามา ถ้าเกิดเพิ่มไปก็จะอยู่ระหว่าง main แล้วก็ก่อนของหวาน แล้วก็สุดท้ายเขาก็จะปิดจบท้ายที่ของหวานนั่นเอง ซึ่งของหวานที่นี่อร่อย เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันมีของหวานอย่างหนึ่งที่เราชอบมากเลย เออ แต่มีคำถามถัดมาบอกว่า ถ้าเกิดหนูไม่อยากทานชีสล่ะคะพี่ชีสมันไม่ใช่ทางจริงๆ หนูรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ใช่ แล้วนอกเหนือจากนั้น บางอันก็ดูหน้าตาไม่ appealing ดูไม่แบบอะไรอย่างเงี้ย ต้องสั่งไหม ก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าแล้วแต่แล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนร่วมโต๊ะหรือคนที่มาเนี่ยเขาเขาสั่งกัน เราก็จะได้ไม่ตกใจว่าอุ้ยตายทำไมไม่ของหวานทำไมอยู่ดีๆมีชีสมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเสริมอยู่ในตรงนั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้หลายๆ คนอาจจะมีปัญหาค่ะบอกว่าตายแล้วท้องของฉันมันเป็นแบบสายแบบก็เป็นผู้หญิงกินน้อยอะค่ะ เป็นผู้หญิงแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กมันไม่ได้ทานเยอะ ต้องสั่งสามคอร์สไหม เอาเอาจริงๆแล้วนะคะก็ไม่จำเป็นนะคะ คุณอาจจะสั่งอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ หรือว่า starter เนี่ยอย่างเดียวก็ได้ หรือสั่ง main อย่างเดียวก็ได้ หรือบางคนเขาบอกว่าก็มีเยอะนะคะ สาวๆที่รู้สึกว่าทานแบบอาหารเรียกน้ำย่อยสองจานก็ได้ มันก็จะแบบไม่ไม่ผิดไม่ถือว่าทำผิดนะคะ แต่อย่าให้รู้นะคะว่าสั่งอาหารเรียกน้ำย่อยจานเดียวแล้วกินของหวานไปสองก็ไม่ผิดอีกเช่นกัน แต่หมายถึงว่าเออไหนบอกว่าจะลดน้ำหนักไงอะไรแย่งขนมคนข้างๆอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะคะใจเย็นๆค่ะ อีกหนึ่งอย่างค่ะที่ไม่แนะนำให้ทำนะคะ ก็คือการแบบเฮ้ยเธออะไรอ่ะน่ากินจังเลย เดี๋ยวสี่เหลี่ยมของเธอคือสี่เหลี่ยมของเธอ สี่เหลี่ยมของเพื่อนคือสี่เหลี่ยมของเพื่อนเนาะของใครก็ของใครนะคะ ถ้าเกิดอยากทานหรืออยากจะแชร์กันเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วเราไม่แนะนำให้แบบเอาส้อมหรือเอาอุปกรณ์ silverware ของตัวเองเนี่ยไปจิ้มจ้วงอาหารของชาวบ้านเขานะคะ แนะนำว่าบอกเพื่อนก็ได้ถ้าสนิทกันแบบอุ้ยอะไรอะน่าทานจังเลยเธอ รอให้เพื่อนหั่นหรือว่าตักให้อะไรอย่างนี้นะคะ กรุณาอย่าข้ามไปหาสี่เหลี่ยมของเขาด้วยตัวคุณเองนะคะ อันนี้ไม่แนะนำค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สาวๆ มักจะเจอบ่อยๆ ก็คืออย่างดิฉันเป็นมนุษย์หน้ามันใช่ไหมคะ นั่งไปครึ่งทางระหว่างคอร์สแรกกับคอร์สสองหน้ามันแล้วทำยังไงดี หยิบกระดาษซับมันขึ้นมาซับตรงนี้แล้ววางเอาไว้ให้เขารู้ว่าหน้ามัน ฮัลโหล ไม่เอาลูก เติมหน้าซับมันหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ขอให้ไปทำในห้องน้ำนะคะ ขอให้ขอตัวไปสักครู่นะคะ ขอตัวไปทำเองในห้องน้ำแบบไม่ต้องบอกใครว่าหน้ามัน อย่าให้คนเขารู้ว่าเราต้องทำอะไรกับชีวิตเราบ้าง เติมปากอะไรต่างๆเนี่ยไม่ให้ทำบนโต๊ะอาหารนะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่อิตาเลียนฝรั่งเศส ญี่ปุ่นก็ด้วย อันนี้เรื่องสำคัญนะคะ เติมหน้าในที่สาธารณะนี่เขาไม่ทำกันถ้าเกิดใครต้องใช้ไม้จิ้มฟันโอ้อันนี้เป็นเรื่องเครียดมาก พอไม้จิ้มฟันค่ะไม้จิ้มฟันเราจะเอาไว้ไหนนะเขาบอกว่าถ้าเกิดจำเป็นจะต้องใช้ไม้จิ้มฟันจริงๆนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้ว fine dining เนี่ยไม้จิ้มฟันจะมาเป็นแบบแยกเป็นแพ็คมาเป็นซอง เราก็แค่ฉีกแล้วก็ใช้อย่าง discreetly โอเคไหมไม่ใช่แบบ happy โชว์คนข้างๆ ไม่ใช่ไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นใช่ไหม หัวเราะนั่งดูหัวเราะอยู่เนี่ยเคยเห็นใช่ไหม ให้ใช้แบบหลบๆหน่อยนะคะ แล้วก็วิธีการทิ้งนะคะ ไม่ต้องหักใส่จานไว้ให้รู้ว่าใช้แล้ว หรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เขาบอกว่าให้ใส่กลับเข้าไปในซอง เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ ฉีกออกมาแล้วอย่าเพิ่งขยำซองนะคะ เก็บซองเอาไว้แล้วก็ วางแอบๆไว้ในบริเวณจานหรืออะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปไม่ต้องใส่กลับลงไปในจานด้วยความอยากให้พี่บริกรเอาไปพร้อมๆกันไม่ต้องนะคะ ทีนี้ไหนๆบอกว่าจะไปโทรศัพท์จะไปเติมหน้าจะไปซับมันจะอะไรก็ตามเนี่ยให้ลุกออกไป วิธีการง่ายๆเลยนะคะ อย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้ลืมก็คือว่าคุณมีผ้ากันเปื้อนเนี่ยผ้าเช็ดปากเนี่ยอยู่บนตักของคุณ ถ้าลุกไปเลยอะไรคะนางก็จะหล่นไปใต้โต๊ะถูกต้องไหมคะหรือหลายคนเห็นทำแบบนี้ แล้วไป <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นมี courtesy ที่จะพับให้เขาสักนิดนึงนะคะ อย่างนี้ก็ได้แล้วก็วางไว้ ถ้าเกิดมีจานเราก็วางไว้ด้านข้างนะคะ แค่นี้เองคุณก็สามารถที่จะเคลื่อนตัวไปตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ได้อย่างสวยงาม แล้วก็มีมารยาทกับเพื่อนร่วมโต๊ะของคุณแล้วค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราว ง่ายๆ เอาจริงๆแล้วนะคะ มันอาจจะดูเหมือนเยอะ อาจจะดูเหมือนวุ่นวาย แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้เอาไว้เนี่ย เมื่อไหร่ที่เราอาจจะจับพลัดจับผลูจะต้องมานั่ง fine dining กับอาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นใครที่ทำงานหรือว่ามีแบบเศรษฐีพาไปเดทที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ทำตัวถูกจะได้ไม่เปิ่นไม่เฉิมเนาะยู ก็ติดตามได้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเทปหน้านะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องของมารยาทในการรับประทานรวมถึงอาหารคอร์สต่างๆ ว่าเราควรจะใช้เนี่ยเห็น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 อุปกรณ์ไหมเธอ มันดูวุ่นวายมากเลยอะ่ะเราจะต้องเริ่มจากตรงไหนหยิบอันไหนก่อนดี เดี๋ยวคราวหน้านะคะกับ Momay with You จะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ติดตามได้ เราก็ต้องขอบคุณอิลฟูโมไว้ก่อนนะคะ ที่ให้พาเพลินมาบุกมาได้นะคะ มาได้ที่อยู่และเบอร์โทรขึ้นด้านล่าง วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ